ค่ะ กับสวัสดีงามๆ พ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนเนาะค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง พร พารวยค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็มีเอฟซีใจดีเศรษฐีใจบุญเนาะค่ะ มาจากอำเภอเพ็ญเฮานี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ บ่ไกลบ่ไกลเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มาเยี่ยมมายามแม่ชีชัยยะเนาะค่ะ แม่ชีถอดจิตค่ะ สำหรับเอฟซีแฟนช่องเนาะค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะ ถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่อง สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะ เพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆ เด็ดๆ จากทางช่อง Ron Pharoi เนาะค่ะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็คุณพ่อคุณแม่ใจดีเศรษฐีใจบุญเนาะค่ะ ทะเบียนรถเพิ่นเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ตรงกันกับเลขแม่ชีไสยะเนาะค่ะ หรือว่าแม่ชีถอดจิต 1781 นะคะพี่น้องค่ะ แคปหน้าจอไว้เบิ่งนะคะพี่น้องเด้อ 17 เนาะค่ะ ตรงกันกับเลขแม่ชีถอดจิตไปเอาอยู่ถ้ำผาขาวค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ เนื่องจากคุณพ่อคุณแม่ใจดีเศรษฐีใจบุญ มื้อนี้เพิ่นว่าบ่มีแนวมาฝากมาต้อน สีข้าวใหม่มาฝากมาต้อนพร้อมเด้อค่ะพี่น้อง สีข้าวนะคะ พร้อมน้ำนะคะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาสีข้าวมาฝากมาต้อนค่ะพี่น้องค่ะ เอาก็สาธุบุญนำเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตอนนี้แม่ชีเพิ่นก็ทยอยเขียนแผ่นทองเนาะค่ะ โคกกระซับเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ เพื่อหนุนดวงเปิดโชคเปิดทรัพย์ให้เอฟซีแฟนช่องเนาะค่ะ หลายๆ ท่านเนาะค่ะ ที่ถามมาว่า แอดดวงตาพญานาคพ้อไปเนาะค่ะ ยังเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เพิ่งจะได้ไปห้าเศียรเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็เหลืออีกสี่ค่ะพี่น้องค่ะ เหลืออีกสี่ หรือว่าผู้ใดอยากได้ที่อยู่เนาะค่ะ สิเดินทางมาหาแม่ชีโดยตัวเองก็เดินทางมาได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่แหละค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะพี่น้องค่ะ 89 หมู่ 5 บ้านหนองแคน ตำบลสร้างนางขาว อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคายเนาะค่ะ ถ้าตั้ง GPS มา มันก็สิพามาฮอดส้นลานถ้ำกักโลดล่ะค่ะพี่น้องค่ะ รับรองมาฮอดมาถึงแน่นอนเนาะค่ะ สำหรับผู้ที่เดินทางมาบ่ฮอดบ่ถึงก็โทรหาแอดมิน Ron Pharoi ได้เนาะค่ะ ค่ะ สำหรับพี่น้องป้องปายเนาะค่ะ ที่ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพมาก็ขออนุโมทนาบุญนำเบิดเปิดเลยค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ ก็ยังขาดเศียรกับขาดเจ้าภาพเศียรกับเจ้าภาพดวงตาอยู่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ กับลูกแก้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ซึ่งได้แล้วห้าเศียร เหลืออีกสี่เศียรนะคะพี่น้องเด้อค่ะ ค่ะ ทั้งหมดก็ยาว 16 เมตร ก็เพิ่นก็ปฐมฤกษ์เนาะค่ะ แหกหมานไปแล้ว 6116 เนาะค่ะ งวดที่แล้วก็ได้โชคได้หมานกับแม่ชีถอดจิต 63 เนาะค่ะ 36 เนาะค่ะ ก็ได้โชคได้หมานตามๆ กันค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ อ้าว วันนี้แอดก็สิพาไปสัมภาษณ์คุณพ่อคุณแม่เนาะค่ะ ที่เดินทางมาลานธรรมแม่ชีถอดจิตเฮามื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เป็นจังใดแน่เนาะค่ะ ค่อยได้มาฮอดมาถึงกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะแม่ชีถอดจิตเพิ่นก็เขียนแผ่นทองเนาะค่ะ เปิดโชคเปิดทรัพย์ได้เด้อค่ะสำหรับผู้ที่ซื้อเลขบ่ถูกซุยหน้าซุยหลังเนาะค่ะพี่น้องเด้อก็มาร่วมเปิดดวงกับแม่ชีเนาะค่ะได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะซึ่งแผ่นทองเพิ่นก็บ่ได้กำหนดราคาอิหยังเนาะค่ะพี่น้องเนาะแล้วแต่กำลังศรัทธาเนาะค่ะ FC แฟนช่องเด้อค่ะนี่นะคะ อันนี้สำหรับทางไปสู่ความสำเร็จหรือว่าทางบ่มีแนวของแนวค่าหั่นล่ะพี่น้องค่ะ ทางสู่ความสำเร็จเนาะค่ะผู้ใดบริจาคทรายมากก็ขออนุโมทนาเด้อค่ะพี่น้องค่ะนี่นะคะทางย่างไปสวรรค์หรือว่าทางย่างแห่งความสำเร็จเนาะค่ะผู้ใดเฮ็ดหยังบุญหยังก็เคยเฮ็ดแล้วก็มาเฮ็ดบุญนี่เด้อค่ะพี่น้องเด้อบุญแนวบ่มีแนวของแนวค่าเนาะค่ะให้แม่ชีถอดจิตเพิ่นย่างทวนญาณเนาะค่ะย่างกรรมฐานค่ะพี่น้องค่ะนี่แหละเส้นทางสู่ความสำเร็จค่ะสิบ่มีแนวของแนวค่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
แม่นบ่
โอ้ดวงบ่ค่อยดีแมันบ่แม่
ดวงบ่ดี
เออบัดนี้ล่ะ
เอาฟิวนำบ่
บัดนี้ล่ะบัดสิบ่มีแนวของแนวค่าเนาะแม่เนาะ
เอ้าอย่ามาซุ่นกาเขียนหนังสือ
นี่รอบค่ำเนาะค่ะพี่น้องเฮามารอบค่ำค่ะ รอบค่ำคุณพ่อคุณแม่ใจดีเศรษฐีใจบุญมีข้าวใหม่มาฝากพร้อมได้แม่
เอาข้าวใหม่มาฝากอยู่
ค่ะก็สิได้
กับน้ำก็มา
ค่ะก็สิมีแต่แนวเข้าๆแล้วแม่บัดนี้เงินก็ไหลกองทองก็ไหลโฮมแล้วแม่เอ้ยบัดนี้
สว่างวงสว่างวงเลยเนาะฟิวเนาะ
ซื้อไปงั้นมา
จ้ะพุทธคุณของเพิ่นก็ค้าขายทางด้านโชคลาภนั่นล่ะมีโชคมีลาภ
มันถูกสว่าง
จ้ะ นั่นล่ะข้าวสารไปเป็นหินจ้ะ
อันนี้จักร้อยกัน
เอาโตแม่ได้มานี่60กับ71นี่มันตรงกับทะเบียนรถพ่อของพ่อ17เนาะ
อันไปมาแล้วบ่
แม่นไปมาแล้วเด้
ฟังว่าสิไปมื้อวันศุกร์ว่าซั่น
เออไปมาแล้วก็ได้หก
เทื่อนึงงวดนั้นเนาะฝันว่าออก17ออกเบิดเลยงวดน่ะอยู่รถ
ค่ะแต่ว่างวดนี้สิมาอีกก็งวดนี้
จังว่าโอ้ยมากกันดีเนาะ
ตรงกันก็เลขแม่เด้ตรงกับเลขแม่ซี่เลขแม่ซี่ได้71 60แต่ค่ะว่าค่ะมันบ่เก่าบ่มาพาก็สิเป็น90ค่ะมันพา
6กับ9มันมักเห็นเนาะ
มักพามักพา
ว่าหันกันว่า63ดังเด้โอ้93เนาะ
ค่ะ
เห็นหมู่มันบอกว่าไปซื้ออำเภอบ่ได้เลย93
93งวดนี้บ่
บอกงวดว่าหัน
แต่ว่าพ่อนก็อย่าเผลอมันเด้อ
บาดนี้มันมาใส่63นี่
ใส่63
แต่ว่างวดนี้9หยังก็90
หกแม่เพิ่นได้ 60 60อย่าลืมเก้าอันนี้60อย่าลืมเก้า
60โอ้ อย่าลืม9 ถ้ามันหมุนขึ้นหมุนลง
แม่นแม่นค่ะพ่อแม่นโอ้ร่วมด้วยช่วยกันร่วมด้วยช่วยกัน เอาสาธุสาธุบุญเด้อพ่อเด้อค่ะ
ว่า
ได้เข้า
บ่ได้บิณฑบาต
ให้เงินไหลกองทองไหลเข้าคือเข้าหลายๆนี่เนาะพ่อเนาะ
สาธุ เอาไว้นี่ล่ะนี่นี่นี่
อ๋อค่ะ คุณแม่ฝันตอนไหนคะของไปถึงหรือยังคะบูชาวัตถุมงคลคนไปถึงหรือยัง
ยังค่ะยังค่ะฝันเมื่อคืนนี้ค่ะ
อ๋อ อ๋อ
แม่ฝันพาแม่ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แม่จะมีเพื่อนไปด้วยคนหนึ่งทั้งหมดเป็นสามคน
ค่ะ
แม่นั่งคิดว่าสงสัยจะเป็นแม่ชีแน่เลย
ค่ะ หรือว่าท่านเอา หรือว่าท่านนำอะไรนะท่านนำนกคุ้มไปส่งแม่หรือเปล่า เนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
อีกอย่างหนึ่งก่อนแม่จะนอนแม่ไหว้พระอะไรเสร็จสวดมนต์เสร็จเรียบร้อยแม่ก็ยกมือสาธุนึกเห็นท่านไง
ค่ะอ๋อ ค่ะ
นึกเห็นท่าน แล้วก็ยกมือสาธุแล้วก็ขอพรกับท่านแม่ไง
ค่ะ ค่ะ ยังไงก็ให้ปังๆทั้งการค้าขายและทั้งด้านโชคลาภด้วยเนาะแม่เนาะ
สาธุค่ะ ถ้าแม่ปังแม่จะรีบโทรหาลูกพรเลย
ค่ะ สาธุแม่ หนูก็ขอบคุณแม่เช่นกันค่ะ ที่ค้ำชูศาสนาไปด้วยกันนะคะ ค้ำชูศาสนาไป
ค่ะ แม่ก็จะทำไปเรื่อยๆกับลูกค่ะ
ค่ะ สาธุนะคะ แม่ ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงด้วยค่ะ
สาธุขอบพระคุณมากค่ะ ลูกสาธุสาธุเช่นกันนะคะ
ค่ะ แม่ค่ะสวัสดีค่ะ
หาเพิ่นจังซี่เพิ่นก็มาบอกนะ
โอ้แม่นบ่แม่
เออ
ค่ะ อันนี้โอ้อันนี้ล่ะลูกยังขาดเจ้าภาพดวงตาอยู่สี่คู่ได้ห้าคู่แล้วแม่ ค่ะ แล้วก็สิเหลืออันลูกแก้วใส่ปากเพิ่นนั่นล่ะลูกแก้วคาบแก้วหั่นล่ะแม่
เออ
นั่นล่ะอธิษฐานซอยกันเนาะแม่เนาะหาได้มาร่วมเฮ็ดร่วมสร้างเนาะแม่จังได๋ก็เป็นผู้สัมผัสได้ก็คือว่า
บ่อันแม่สัมผัสบ่ได้แม่เขาเว้าไป
โอ้ขอ
มาอีหลี
โอ้มาเว้าอีเว้า
แม่เว้าไปพ่อแม่นี่ล่ะ
โอ้แต่ก็
เอ้ยลูกหลานทุกอย่างมามึงบ่ได้ไปหาลูกหลานข้ายากอยู่
ค่ะ
มาหาหอนเฮียนหอดซ่านมาบอกหอนเฮียนหอดซ่านแล้วเราก็มาบอก
โอ้ค่ะ เอาปู่เอ้ยนำไปบอกอีแม่เพิ่นเด้อจำซ่าได้บนกราบบนไหว้ดีๆเนาะแม่เนาะ
ลูกหลานมาขอดอกไม้สวรรค์เด้อให้ได้สร้างให้ได้แปลงให้แล้ว
มาแต่น้ำเพิ่นมาสวดมนต์สวดหยังมา
อืม
เอามาลูกเขา
อืม
จิตโดนใจ
โอ้ให้ว่าขอรถได้รถเลยแม่นบ่พ่อ
แต่น้ำมูไหมไปแต่น้ำมูหลายเขาบ่พาไป เขาบ่พามากเขาบ่ได้มา
เอาไปเลยอยู่วัดสิริพร
โอ้ให้ว่าขอปู่นี่นะเนาะแม่เนาะบ่มีรถขี่ก็จนได้สี่ประตูพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ยค่ะ นี่ล่ะผู้ศรัทธาปู่เนาะแม่เนาะ
แล้วอันฮอดให้เห็นเพิ่นตัว
แม่นบ่แม่
เทิงอากาศเพิ่นน่ะ
ค่ะโอ้
ไปสร้างหลายเพิ่นเล่าขึ้นเทิงอากาศเดือนง่ายๆแม่เหลี่ยมมามาอยู่โอ้ยขึ้น เล่ายาวอาลาดอยู่บัดนี้เห็นหัว แต่ว่าผู้มีบุญหลายเห็นเก้าเศียรอยู่
ค่ะ
แต่ว่าแม่บุญบ่หลายแม่เห็นห้าเศียร
โอ้ค่ะ
เห็นเก้าเศียรก็มีผู้เพิ่นบุญหลาย
ค่ะ โอ้ จนขอรถได้รถเด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ ความเชื่อความศรัทธาขององค์ปู่ศรีสุโธเฮาเนาะ ขอรถได้รถพี่น้องเอ้ย พ่อเพิ่นว่าบ่มีอันรถไปขี่ไปสวดมนต์ไหว้พระก็ได้รถเนาะพี่น้อง
ได้อยู่
ค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ รถขอนำปู่ศรีสุโธพี่น้องค่ะ ขอนำปู่พญานาคนาคราชเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ละ ดลจิตดลใจลูกก็เอามาให้พ่อเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่นะคะ ทะเบียนรถ โอ้ย ค่ะ
มีแต่น้ำหมู่เขาบ่พาไปก็ว่าไปเว้ยปู่เอ้ย
โอ้ พ่อ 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 พี่ พ่อยัง
อยากได้
ขอได้ดังฝันค่ะพี่น้องค่ะ ขอได้ดังฝันนะคะ ปู่เฮาเนาะค่ะ ผู้ใดเชื่อผู้ใดศรัทธา มันก็ขึ้นอยู่กับผู้อันนั้นเนาะแม่เนาะ
ก็ต้องสวดมนต์นำเด้อ
สวดมนต์นำเด้อพี่น้องค่ะ สวดมนต์นำได้ข้างได้ไวเนาะแม่เนาะ
ถ้าเฮาขอแต่ปากซื่อบ่ได้ ปู่ลาวมักสวดมนต์
โอ้ ค่ะ
เฮาต้องสวดมนต์นำ
ค่ะ แม่นบ่แม่
แม่น
ค่ะ ขอได้ดังฝันเนาะแม่ ต้องสวดมนต์ประกอบ
ต้องสวดมนต์ประกอบ
ค่ะ ค่ะ โอ้ ก็
สวดมนต์ ผู้ใดรู้สวดมนต์นี่ได้เลย
ค่ะ
ลาวสิมาบอก
ค่ะ
ถ้าลาวบอกจั่งซี้บ่ได้กลับ ตัวตรงๆ
ค่ะ
เลย
ค่ะ มักนำบ่บัดนี้เลขของแม่ชีงวดนี่ 6071 ก็อย่าลืมบักเก้ามันสิมาฆ่าเฮา
เออ เอา
อย่าให้มันฆ่าได้งวดนี้เนาะแม่เนาะ
อวยหัวลงติ
อวยหัวลงนำเด้อเนาะพี่น้องเนาะค่ะ แต่ว่า
บัดนี้เอาอันขึ้น เอาเก้านำตัว
ก็เอาเก้านำ อันบัก 71 ก็คือสิบ่ไปไสดอก มันมานำกันทั้งเจ็ดทั้งหนึ่งแล้วเนาะพ่อเนาะ
เป็นหนึ่งหนึ่งเป็นเจ็ด
เออ มันมานำกันลองซอง มันสิบ่เอาหยังมาแทนดอกเนาะพ่อ
โอ้ย บอกตู้นี่สวดมนต์เนี่ยเนาะ ขี้คร้านสวด
โอ้ ค่ะ
แม่บัดปวดแอวปวดขาเดี๋ยวนี้เลยบ่ค่อยได้สวด
ค่ะ
คันแม่สวดนี่มาเลยนี่ปู่
นั่นบ่แม่
แม่อันป่วยอยู่เดี๋ยวนี้ แม่ปวดนี่
ค่ะ ค่ะ โอ้ ให้แม่ชีเป่าให้ไป
บ่ ลาวบ่เป่า ลาวเอาน้ำมนต์ให้
โอ้ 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 ค่ะ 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 เอา จังใดก็ให้ส่วงให้เซาเนาะแม่เนาะ ให้ได้มาค้ำมาชูลานธรรมนำเด้อแม่เด้อ ค้ำชูศาสนาไปนำกัน ค่ะ เนาะ เอา จังใดก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ที่เดินทางมา มื้อนี้ก็ได้ข้าวใหม่มาฝากมาต้อนพร้อมเด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ แม่ชีเพิ่นบิณฑบาตกินบ่เป็นเนาะแม่เนาะ ก็ได้แต่อันญาติธรรมหรือว่าพ่อแม่พี่น้องเฮานี่ล่ะเนาะ มาอุปัฏฐากอุปถัมภ์เนาะค่ะ ผู้ละโล 2 โลก็ ห้วย มื้อนี้แม่สิบ่ได้มาแปะ 20 โลอยู่ <laughs> แล้วพ่อเนาะ เอา สาธุค่ะแม่พ่อค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ จ้า จ้า เดินทางปลอดภัยค่ะแม่ค่ะ สาธุ
โชคหมานเนาะ
ค่ะพ่อค่ะ
ขอพรปู่
ค่ะ ค่ะ
โชคหมานเด้อปู่เด้อ
ค่ะ ต้องสวดมนต์
ค่ะเนาะแม่เนาะ สวดมนต์ประกอบค่ะพี่น้อง ค่ะ พี่น้องป้องปายค่ะ มื้อนี้ก็มารอบค่ำเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ เนื่องจากเอฟซีให้เขามา ตามเนาะค่ะ ว่าตั้งแต่ไปถ้ำผาขาวมาเป็นจังใดแน่เนาะค่ะ แม่ชีถอดจิตเฮาเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ โอ้ย ค่ำมืดปืดตาแล้วตัวนี้ ยังเงิน เขียนรายชื่อให้พี่น้องอยู่ แม่จ๋า สาธุค่ะ
สาธุลูก ว่ามันยังบ่หลายก็ได้สุภาษิตเฮ็ดให้มันแล้วลูก
โอ้ ค่ะ
สิสวดมนต์มา
อ๋อ เฮ็ดแล้วค่อยสิสวดมนต์
จ้า
โอ้ มันยังบ่หลายก็เลย
บ่หลายมันพอกระเทือนนะลูก
โอ้ พอกระเทือนก็เลย โอ้ อันนี้ก็สิเขียนแล้วแม่นบ่ บัดนี้ก็สิเตรียมตัวอัน
เขียนแล้วจ้า
โอ้ นี่เนาะ นี่เนาะ
จ้า
เนี่ยแผ่น ผู้ลางคนว่า เอ๊ะ คืออยากเฮ็ดอันบูชาแผ่นทองนำแม่เพิ่นแท้ ผู้ข้าคือเงินหน่อยเงินนั่นแท้ ว่าซั่นเพิ่นว่า อันสำหรับแผ่นทอง แล้วแต่น้ำใจเนาะแม่เนาะ ผู้มีหน่อยมีหลายก็บูชาแผ่นทองได้เด้อเนาะแม่
จ้า
ก็บ่ได้ว่าบักใดบักนั่นเด้เนาะแม่เนาะ
10 บาท 20 บาทแม่ก็เขียนใส่ให้เบิดสู่ผู้สู่คนนั่นล่ะ
ค่ะ โอ้ เก็บหน่อยไปหาหลายนี่ล่ะ มันค่อยสิแล้วองค์ปู่เนาะแม่เนาะ
จ้า
โอ้ ก็ดีใจเด้แม่ มื้อนี้คือเอฟซีแฟนช่องเพิ่นโทรให้ลูกมาตามให้อันว่า
จ้า
เป็นจังไดแน่เนาะ แอดอันผู้ข้าอันจองอันนกขุมอันน้องแมวไปกับข้าวสารกลายเป็นหิน ลูกนิมิตต่อเงินต่อทองนี่ อีแม่เพิ่นสวดให้อยู่บ่ ผู้ข้าจองไว้ 3,000 กว่าบาท เฮาแต่โอน 600 ว่าซั่น ย้านบ่สวดบ่หยังก็เลยบอก โอ้
สวดให้เบิดสู่ผู้สู่คน ผู้ใดจองไว้แม่ก็สวดให้เบิด ผู้จองไว้แม่ก็สวด ผู้บ่จองแม่ก็สวดไว้ท่า
ค่ะ
สวดไว้ท่าผู้บ่จอง
ค่ะ โอ้ ให้ว่า
สวดแล้ว สวดแล้วเพิ่นก็สิ เพิ่นบ่จองแล้ว คันสวดแล้วเพิ่นเอาเลยลูก
ค่ะ เอาเลย
จ้า
อ๋อ ค่ะ
สวดแล้วเพิ่นบ่จองดอก
ค่ะ แม่นบ่แม่
จ้า
โอ้ ก็นี่เนาะค่ะ พี่น้องเนาะ นี่ล่ะค่ะ ผู้ใดอยากเห็นก็ได้ ผู้ลางคนก็ว่าบ่เคยเห็นจักเทื่อ แอดถ่ายคลิปก็ได้ ว่าซั่นว่า นี่เด้อพี่น้องค่ะ นี่ล่ะ
พี่เพิ่นสนอยู่พี่
โอ้ เพิ่นสนอยู่พุ้น โอ้ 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 นี่นั่นนี่ล่ะค่ะ พี่น้องค่ะ น้องแมว ขออนุญาตบาดคำเด้อแม่เด้อ ผู้ลางคนก็อยากเห็นคัก อัน เห็นเพิ่นโทรมา อันคือจั่งอันคุณพี่เพิ่นอยู่กรุงเทพฯเนาะ เพิ่นเป็น รปภ.
จ้า
บูชาซุมนี้ไปนี่ล่ะแม่ อันวัตถุมงคลแม่นี่ พอแต่เขาเอาเขาไปไว้ในป้อม เป็นแสงขาวสว่างขึ้น ฮุ่งเฮืองเหลืองเหลื่อมขึ้น
จ้า
ได้เลขลาว 100 คูณ 100 แม่โอ้ย
จ้า
ก็ดีใจนำลาวอยู่เนาะแม่เนาะ สาธุ สาธุ นี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ข้าวสารกลายเป็นหิน โอ้ อันนี้ เออ แม่นๆ นี่ล่ะค่ะ ข้าวสารกลายเป็นหินก็สิลักษณะนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อนี่ เนาะ 9 เม็ดค่ะพี่น้องค่ะ ใส่กระเป๋าเงินนี่ โถๆ เงินล้านเงินแสนบ่ขาดสาย นี่ก็สิเป็นข้าวสาร เหลือละอันสองอันหนึ่งตัวนี้แม่ค่ะ
เหลือบ่หลายแล้ว
ค่ะ นี่ก็น้องแมวค่ะพี่น้องค่ะ น้องแมวค่ะ น้องแมว
ค่ะ
อันนี้แบบเต็มค่ะพี่น้องค่ะ แบบเต็มเนาะค่ะ เต็มน้องเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ของแท้แน่นอน คือว่าพิสูจน์ได้เลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ท้าให้พิสูจน์ ผู้ใดบ่เชื่อบ่ศรัทธาบ่ต้องบูชาไปเนาะค่ะ ไลฟ์บ่อยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ แม่นบูชาไปก็บ่เกิดผล
จ้า
ถ้าผู้ใดเชื่อผู้ใดศรัทธาในตัวแม่ก็แสดงว่าสำลิดผล ขนาดเป็นหนี้ทวงมา 10 ปีบ่เคยได้จักเทื่อแม่
จ้า
พอแล้ว โอ้ย เขาเจ้ามาเงิดแท้บัดนี้แม่ เพิ่นว่า ป๊าด แอดว่าซั่นว่าแม่ชีจะแม่นศรัทธาแม่ชี แม่แค่คิดฮอดแม่เพิ่นก็ประสบความสำเร็จได้แม่
จ้า
อันจั่งซี้มันก็เว้าไปหลายก็บ่ได้เนาะแม่เนาะสิว่าอวดอ้างอุตริอีกแล้ว
จ้า
ว่าอวดอุตริจะมันเก่งเนาะเจ้า อัน
จ้า
ผู้ลางคนก็ โอ้ย อันหยังก็ถอดจิตถอดดากหยังเพิ่นคอมเมนต์มาเนาะแม่เนาะ เอาขออนุญาตบาดคำเด้อค่ะพี่น้องเด้อ แต่บ่แม่นหยังดอก แต่ว่าอันย้านขี้กากกินดากหั้นนะ
บ่เป็นหยังลูก
เนาะแม่เนาะ
เพิ่นถอดดาก เพิ่นก็สิเป็นริดสีดวงดากตั๊ว
เนาะ ว่าสิได้มาหาแม่ชีได้ติ
มาหาแม่ชี มื้อผู้ใดมาหาแม่ชีมันผู้นั้นล่ะคอมเมนต์มา ว่าเป็นริดสีดวงคนนี้
เออ เนาะ โอ้ จั่งใดก็ โอ้ย คิดว่า โอ้ สมที่ว่าแม่เพิ่นว่า แต่ว่าเฮาก็บ่ได้ว่าหยังดอกพี่น้อง เว้าปันสู่กันฟังเนาะค่ะ อันใดมันเป็นตาบาปแก่เจ้าของ เฮาก็บ่ต้องคอมเมนต์ดีกว่า คือเพิ่นว่า พาดพิงถึงบุคคลที่ถือศีลภาวนาเนาะค่ะ เฮาอาจสิเป็นบาปบ่ฮู้โตเนาะแม่เนาะ
จ้า
ค่ะ ก็บ่อยากให้ได้ผู้ใดได้บาปได้กรรมไปเนาะแม่เนาะ
จ้า
ค่ะ ผู้ใดเชื่อผู้ใดศรัทธาก็ค่อยบูชา ผู้เพิ่นโชคเพิ่นหมานก็ตามฟังคลิปก็มาจาก 11 7 ย่านน้ำเนาะแม่เนาะ
จ้า
มื้อนี้ก็มาแต่สารคามเด้แม่
สารคาม
ดันด้นมาเนาะ
สองชุด ชุดหนึ่งมาแต่ไสก็ลูก
ชุดหนึ่ง
โพนพิสัยเฮา
โอ้ มาแต่เฝ้าไร่ค่ะ
มาแต่เฝ้าไร่
ค่ะ ชุดทันท้ายนี่ก็อำเภอเพียนเฮา สีข้าวใหม่มาฝากมาต้อนเนาะ บัดนี้นี่ล่ะค่ะ พี่น้องค่ะ ผู้ที่จองมา หรือว่าอยากบูชาแผ่นทองกับแม่ชี เฮาก็อาจจะว่าอยากฟังแม่ชีเว้า ก็จะว่าได้แม่เนาะ นี่ล่ะค่ะ แผ่นทองก็แล้วแต่กำลังศรัทธาเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ
จ้า
แผ่นทองโคกกระซับเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ ผู้ใดเฮ็ดนี่รับรองบ่ผิดหวัง แม่เพิ่นก็สิสวดแลง สวดเช้า สวดเช้า สวดแลง สวดจนดี สวดจนรวยพุ้นล่ะเนาะแม่เนาะ
จ้า
เนาะแม่เนาะ สวดจนรวย
จ้า
เอา บัดนี้ลูกก็สิย้ำ บัดนี้แม่ก็สิทำเวลาสวดมนต์ไหว้พระ
จ้า
เป็นจั่งใดคะ ยังหนักยังแน่นอยู่คือเก่าบ่ ดังหินผาคือเก่าบ่แม่ สำหรับดอกไม้สวรรค์เฮา
คือเก่าจ้า
คือเก่า
จ้า
บ่ขาดบ่เคลื่อนไปไสแล้ว
60 ดอกกับ 71 ดอก
มิดอิงติ่งเลย
เท่านั้นตัวลูก
อยู่หั่นละเนาะ จ้า เอา ผู้ใดอยากรวยก็นำโลดค่ะ จ้า บัดนี้บ่รบกวนเวลาแม่แล้วค่ะ แม่ค่ะ สาธุเจ้าค่ะ
สาธุลูก
สาธุ
สาธุ